สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับบริษัท JAS Hydraulic จำกัดนะคะ บริษัทของเราจำหน่ายเครื่องมือเปิดอู่ซ่อมรถยนต์ ร้านปะยางทุกชนิด หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถเลือกซื้อเลือกชมได้ที่ www.jas999.com นะคะ สินค้าที่ลูกค้ารับชมอยู่นะคะ จะเป็นตู้เติมลมไนโตรเจนนะคะ จะเป็นรุ่นใหม่ของบริษัทเราเลยนะคะ เป็นรุ่น NB-003 นะคะกำลังไฟอยู่ที่ 220 วัตต์นะคะ แรงลมค่ะเข้า 6-8 บาร์ แรงลมไนโตรเจน 1-8 บาร์ ความบริสุทธิ์ 96% ความจุของถังอยู่ที่ 80 ลิตร กำลังผลิตไนโตรเจน 60-70 ลิตรต่อนาที จอแสดงผลเป็นดิจิตอล LCD ค่ะ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 93 กิโลกรัมนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะผมพี่ช่างนะคะ เพื่อสาธิตการใช้งานและวิธีบำรุงรักษานะคะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
ครับผมสวัสดีครับขั้นอันดับแรกนะครับสำหรับตู้ไนโตรตัวนี้ก็จะมีตัวนี้จะเป็นเกจวัดค่านะครับวัดค่าลมแล้วตัวนี้จะเป็นค่าความบริสุทธิ์ของไนโตร
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นความจุของไนโตรที่อยู่ในถังในตู้ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้แล้วก็จะมีสวิตช์
ค่ะ
vacuum สวิตช์ตั้งค่าต่างๆนะครับตัวสตาร์ทตัวนี้แล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะมีกรองดักความชื้นแล้วก็ด้านข้างก็จะมีกรองลมนะครับครับผมสำหรับตัวนี้จะมีสายมาให้เป็นสายยาว
ค่ะ ค่ะ
10 เมตรครับ
ค่ะพี่
แล้วก็พร้อมที่แขวนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันดับแรกวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์เลย พอเปิดสวิตช์เสร็จนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโหมดเติมตั้งค่าสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับบวกลบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีถ้าเราจะเอาลมขนาดเท่าไหร่ ความจุลมนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นตัว vacuum สำหรับ vacuum เวลาที่เราจะใช้ในการที่แบบว่าเราจะเอาเปลี่ยนจากลมธรรมดาให้เปลี่ยนมาเป็นไนโตร
ค่ะ
ครับผมแล้วตัวนี้ก็จะเป็นโหมดตั้งค่าบาร์กิโลกรัมแล้วก็ PSI แต่ส่วนใหญ่ของไทยเราจะใช้เป็น PSI ครับตัวนี้ก็ไม่ต้องไปนั่นอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ทีนี้จะมาทดลองดูนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะลอง test ได้ดูครับ
ได้ค่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็หันศรออกก่อนนะครับ
เอาลมออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมในกรณีที่ vacuum
ค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ หนูรบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
พอเราหันศรออกเสร็จพอลมออกหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เราหันศรกลับเข้าไปเหมือนเดิมเลยครับตัวนี้จะทำการ vacuum
จำเป็นไหมคะพี่ช่างต้องเอาลมออก
จำเป็นครับเพราะว่าในกรณีถ้าสมมุติมันมีลมอยู่แล้วเราไป vacuum มันก็คือมันจะทำงานไม่ได้เต็มที่
ค่ะ
ถ้าเป็นยางที่เราใช้งานอยู่ในกรณีถ้าเรากด vacuum เนี่ยคือยางตัวนี้มันจะดูดยางเข้าไปเลยคือดูดลมเก่าออกให้หมดครับก่อนที่จะเติมเปลี่ยนเป็นลมไนโตร
ค่ะ อันนี้เราต้องดูดอันเก่าออกก่อน
ใช่ครับผม
ค่ะ
นี้ผมตั้งค่าเติมไว้ที่35ทีนี้เรากดมาอยู่ในโหมด vacuum ตัวนี้ยังโหมดเติมปกติอันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นโหมด vacuum เสร็จแล้วพอเราเสียบเสร็จปุ๊บเรากดปุ่มสตาร์ทครับ
ค่ะ
นะครับเครื่องก็จะทำงาน
ค่ะ
รันทำงานโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
ตอนนี้พอ vacuum เสร็จปุ๊บเครื่องก็จะเติมลมกลับเข้าไปให้เรา
ค่ะ
เองโดยอัตโนมัติครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็คือกำลัง vacuum อยู่นะครับตัวนี้จะยังไม่เติมเนี่ย
ค่ะ
vacuum เสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นขั้นตอนการเติมครับเครื่องก็จะเติมเข้าไปโดยอัตโนมัติใช่ครับผม
ค่ะอันนี้เขาจะหยุดเองใช่ไหมคะ หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้า
ใช่ครับจะเป็นหน้าจอ LED ครับ
สายลมที่ให้มาค่อนข้างยาวเลยนะคะลูกค้าแล้วก็จะดูดอากาศเก่าออกเป็นลมไนโตรเจนแท้นะคะหน้าจอจะเป็น LED รูปทรงสวยงามมีเกจวัดแรงดันไนโตรเจนบอกนะคะ ค่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วหนูรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
สำหรับตู้นี้ใช้งานก็จะมีตัวสัญลักษณ์ตามนี้เลยครับก็จะมีตัวบอกว่าวิธีการใช้งานตัวปุ่มไหนเป็นใช้งานยังไงใช้งานง่ายครับสำหรับเครื่องตู้ไนโตรตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะลูกค้าตัวนี้
ตัวนี้แรงดันลมของเราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับก็เลยใช้เวลาค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ถ้าปกติถ้ามีลมเข้ามาปกติก็จะใช้เวลาเร็วกว่านี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่านี้เราไม่ได้ต่อสายลมมาไว้เพราะว่ามีแค่เฉพาะไนโตรที่อยู่ในถัง
ค่ะ
ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่35ครับแต่ดูแล้วลมมันไม่น่าจะถึงตอนนี้เราก็กด
ค่ะ ค่ะ
stop แล้วเรากดลดลงก็ได้ครับ
อันนี้สามารถปรับได้เลย
ปรับได้เลยครับเรากด
ค่ะ
stop แล้วก็ เราก็ปรับขึ้นมา
ค่ะ
ให้มันใกล้เคียงเพื่อที่มันจะเราจะดูแล้วกด นะครับ นี่ เปลี่ยนไปเราตั้งเป็น33ครับ
ค่ะ
โอเค ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ขั้นตอนการใช้งานเพราะว่าอันนี้ของเราก็ลมมันหมดพอดีครับ
ได้ค่ะแล้ววิธีบำรุงรักษาคะพี่ช่าง
ตัวนี้ก็การบำรุงรักษานะครับก็ให้เราเช็คพวกเกี่ยวกับพวกกองดักน้ำกองดักลมพวกนี้ครับ
ค่ะ
ให้เราหมั่นดูแลรักษา
ได้ค่ะ
ถ้าใช้งานต่อเนื่องก็สักประมาณอาทิตย์ละครั้งแล้วก็เปิด พวกนี้ออกทิ้งครับเนี่ย ครับ
โอเค
มันก็จะทิ้งมันก็จะเป็นระบบที่แบบว่ามันจะปล่อยน้ำทิ้งด้วยกันทั้งหมดครับ
ได้ค่ะอันนี้สามารถโดนน้ำได้ไหมคะพี่ช่าง
ครับผม ตัวนี้ไม่แนะนำให้โดนน้ำครับเพราะว่ามันจะมีระบบไฟเข้ามาด้วยครับก็จะใช้เป็นไฟ
ค่ะ
220ไฟบ้านเราปกติครับผม
โอ้ ได้ค่ะงั้นขอบคุณพี่ช่างนะคะ
ครับ
อันนี้หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะลูกค้าเป็นตู้เติมลมไนโตรเจนนะคะรุ่น NB-003 นะคะเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสินค้าของเราก็สามารถเลือกซื้อเลือกชมได้ที่ www.jas999.com นะคะจะมีพี่ๆเซลล์คอยให้คำแนะนำนะคะพร้อมให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ